รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใกล้จะสอบแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ต้องมานั่งอ่านเองครับผมเรื่องของการเคลื่อนที่ซึ่งก็คือเรื่องของนิวตันนั่นเองนะครับแต่ว่ามันมีความสับสนเกิดขึ้นเยอะมากเลยเพราะกฎของนิวตันเนี่ยมีตั้งกี่ข้อเอ่ยสามข้อนะครับและยังมีแรงทั้งแบบสัมผัสกับไม่สัมผัสแล้วไปอ่านจุดหนึ่งมาครับงงมากเลยอันนึงก็มวลอีกอันนึงก็น้ำหนักที่เราเคยพูดกันว่ามวลมวลมวลน้ำหนักน้ำหนักเฮ้ยไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เครียดมากๆนะฮะคิดว่าหลายๆคนก็คงเป็นเหมือนกันใช่ไหมวันนี้นะครับเราจะมาสรุปความรู้กันนะครับและสร้าง Mind Map ที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถเข้าห้องสอบแบบสบายใจได้แน่นอนครับไปดูกันเลย พี่โต้งต้องช่วยแม็กนะ
ว่าไงน้องแม็ก
เพราะว่าแม็กไม่ไหวแล้วไงกับบทเนี้ยที่เขาบอกว่ามันเป็นบทืที่ยากสุดแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะจัดสอบแล้วเนี่ยนะฮะซึ่งแม็กก็ถามเพื่อนๆก็คือมึนหมดเลยนะฮะก็คือเรื่องของนิวตันนะฮะวันนี้ขอืเดี๋ยวขอแบบพี่โต้งแบบช่วยจัดหนักจัดเต็มบทนี้แม็กหน่อยได้ไหมฮะ
อ ม อืม อืม อ ม ก่อนอื่นน้องแม็กแบบมีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง
มีมั่นใจว่ามีเพราะว่าอ่านมาแล้วสองสามรอบ
น้องแม็กว่าพี่ตัวใหญ่ไหม
ไม่นะ ก็ไม่นี่
<laughs> น้องแม็กตอบได้เลย
ทำไมดูดีใจอ่ะ
ตอบได้ดีมากตอบได้ดีมากนะคะคนที่กำลังดูอยู่นะคะช่วยบอกด้วยว่าพี่แม็กพูดจริงหรือว่าโกหกนะคะ
<laughs> ทำไมดูดีใจ พูดจริงเป็นคนที่แบบจริงใจ
<laughs> โอเค
ดูแววตาดิก็ไม่ใหญ่
ขอถามน้องแม็กเป็นความรู้พื้นฐานก่อนละกัน
ครับพร้อม
อ่าตัวผอมบางอย่างพี่เนี่ย
น่ารัก
น้องแม็กคิดว่าถ้าพี่ไปชั่งน้ำหนักที่ดาวอังคาร
อ่าดาวอังคาร
ดาวอังคารนะคะพี่จะแบบมีน้ำหนักมากขึ้นหรือน้อยลง
ถ้าเป็นน้ำหนักหรอน้ำหนักเคยดูอยู่นะอยู่บนดาวอังคารหรือดวงจันทร์ออกไปนอกโลกอะแม็กว่าน้ำหนักก็น่าจะ
อืม
ก็เหมือน น้อยลงมั้งหรือเท่าเดิม
อ
หรือเพิ่มขึ้นืเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปดาวอังคารเพิ่มขึ้นมั้งอาจจะเพิ่มขึ้นอ่าครับ
ม อ่า เดี๋ยวจะมาเฉลยตอนท้ายนะคะน้องแม็กน้องแม็กว่า
อยากรู้เลยอ่ะแป๊บนึงอยากรู้เลย
อยากรู้เลยเหรอ
เอาไม่ไม่เอามาถามมาก่อนถามมาก่อนถามมาก่อน
<laughs> ถ้าสมมติพี่ออกแรงกระทำกับวัตถุ
เฮ้ย
อ่ายกตัวอย่างเช่นมีฮิปโปอยู่ข้างหน้าสองตัว
เหมือนมันเนี้ยหมายถึงว่าเหมือนเหมือนหมายถึงว่าไม่ใช่เหมือนออกแรงเหมือนออกแรงนี่คือท่าของการออกแรง่
<laughs> เหมือนพี่ เหมือนพี่เหรอคะอ๋อ ใช ใช่ถ้าสมมติแบบพี่ออกแรงกระทำกับฮิปโปอย่างเงี้ย
อ่าฮะครับ
ซึ่งแบบ การออกแรงกระทำกับวัตถุ ใดๆอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันทำให้วัตถุมันเปลี่ยนไปยังไงน้องแม็ก
ฮะ ก็ถ้าออกแรงเหรอ
พอที่จะ
ก็ถ้าออกแรงวัตถุก็น่าจะเคลื่อนที่อ่ะ
อ
ใช่ไหมืน่าจะใช่ออกแรงแล้ววัตถุก็เคลื่อนที่อ่าถ้าถ้ามีแรงวัตถุก็ต้องเคลื่อนที่แน่ๆเออคิดว่าน่าจะใช่อ่า
ม อ่าอ่าอ่า อ่าโอเค จำได้ไหมน้องแม็กว่ากฎของนิวตันมีกี่ข้อ
กฎของนิวตันเนี่ยจำได้เลยเพราะว่า
อ่า
มีอยู่สามข้อสามข้อนั้นเนี่ยพูดได้เป็นฉากๆเลยกฎของนิวตันมีสามข้อก็คือกฎข้อหนึ่ง
อืม อ่า อ่าฮะ
กฎข้อสองและกฎข้อสามมีอยู่สามข้อจบ
<laughs> น้องแม็ก
ข้อสอบถามตอบสามข้อ
น้องแม็กจะสอบผ่านไหมคะเนี่ย
กฎของนิวตันก็มีอยู่สามข้อกฎข้อหนึ่งกฎข้อสองและกฎข้อสามมีอยู่สามข้อ
อ่า โอเค
นี่คือเนื้อหาทั้งหมดที่มี
น้องแม็กต้องต้องได้ทั้งสามข้อด้วยเพราะว่าสำคัญมากกฎกฎกฎสามข้อนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ด้วย
ก็นี่ไงก็ได้ก็ได้ อย่างนี้ไม่เรียกว่าได้เหรอ
เนี่ยยังยังค่ะน้องแม็ก
มีข้อหนึ่งข้อสองและข้อสาม
จะน้องน้องแม็กต้องเรียนรู้เยอะนะคะเดี๋ยวพี่จะต่อเวลาให้นะคะแล้วก็ให้เวลาส่วนตัวกับน้องแม็กด้วยนะคะ
ฮะ โอ้ฮะ
สามข้อนี้มันเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎข้อที่หนึ่งนะครับที่ว่าด้วยอ่ะซิกมา
ครับ
F เท่ากับศูนย์ถ้าพูดกันง่ายๆน้องแม็กน่าจะเคย
ซิกมา F คำว่าซิกมา
ได้ยิน
F นี่ถ้าเราอยากจะพูดแบบให้ผมเข้าใจคำว่าซิกมา F นี่น่าจะเรียกว่าอะไรดีฮะภาษาแบบ
อ่า
พูดง่ายๆเลย
พูดถึงเรื่องแรง
อ่า
เรื่องแรงนะคะน้องแม็กถ้าสมมุติมีแรงที่มากระทำ
ครับ
นะครับกับวัตถุนะครับอ่ะไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะวัตถุก็จะมีสภาพที่แบบอยู่ในสภาพที่หยุดนิ่งซิกมา F เป็นศูนย์อ่ะก็คือไม่เคลื่อนที่
อ่า แรง ซิกมา F ก็คือแรงรวมใช่ไหมฮะ
ใช
แรง่รวมออกหมายความว่าถ้าเกิดวัตถุของเรามันมีแรงหลายแรงมากระทำกัน
อืม
ก่อนที่เราจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเราต้องจับมันรวมกันก่อนเหรอครับอ่า
อ่าใช่ใช่แรงก็จะมีแบบหลักการรวมแรงต่างๆเช
มียังไงบ้างครับพี่โต้ง
ยกตัวอย่างเช่นนะครับแรงด้านขวา
อ่าแรงทางขวาครับ
แรงด้านซ้าย อ่าถ้าสมมติแรงด้านขวากับแรงด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแรงตรงข้ามกัน
อ่าทิศตรงกันข้าม
ถ้าสมใช่ใช่ใช่ถ้าสมมติแบบแรงด้านขวาห้านิวตัน
ครับ
ด้านซ้ายห้านิวตัน
ห้ากับห้าก็รวมกันเป็นสิบ
อ่าแต่ว่ามันคนละทิศทางกัน
คนละทิศทางกันแบบนี้ป่ะครับพี่โต้งนี่ไงฮะเนี่ยน้องฮิปโปของเรา
ฮิปโป อ่ะฮะฮิปโปเสือรักใช่ไหมคะสองตัวนี้
อ่าโอเค ฮิปโปสื่อรักโอเคตัวนี้ตัวนี้ดันมาทางไหนเอ่ยดันไปทาง
อ่า สมมติที่ไปทางด้านขวาแสดงว่าพี่ก็ต้องไปทางนี้
อ่าดันทางขวาเท่าไหร่นะฮะ
อ่า ห้านิวตัน
ห้านิวตันแล้วตัวนี้ก็จัดให้อีกเท่าไหร่เหมือนกัน
ห้านิวตัน
ก็จัดไปอีกห้าแบบนี้ห้ากับห้ารวมกันไม่ใช่สิบแต่ต้องเป็น
ใช่ ไม่ใช่ต้องเป็นศูนย์
ทำไมต้องเป็นศูนย์ล่ะครับ
เพราะว่ามันหักลบกันค่ะน้องแม็ก
อ๋อโอเคเป็นแรงที่มีทิศสวนทางกัน
ถูกต้องอาเพราะฉะนั้นแรงเป็นศูนย์ปุ๊บมันก็เลยนะครับทำให้เกิดซิกมา
อ่าครั่บผม
F เท่ากับศูนย์อีก
ซิกมา F อันนี้คืออยู่ที่กฎข้อไหนครับพี่โต้งครับ
กฎข้อที่หนึ่งกฎกฎข้อที่หนึ่ง
กฎข้อหนึ่งนะฮะซิกมา F เท่ากับศูนย์อ่าครับผม
โอเค นะครับแล้วก็มันพูดถึงในเรื่องของวัตถุที่แบบหยุดนิ่ง
ครับ
อ่ะเมื่อมีแรงมากระทำอาจจะเป็นแรงที่แบบตรงข้ามกันหรือไม่มีแรงอะไรมากระทำ
อ๋อคำว่าซิกมา
วัตถุก็เลยหยุดนิ่ง
F เป็นศูนย์เนี่ยมันมีได้ถ้าจะแบ่งเป็นกรณีก็คือ
อืม
ไม่มีแรงเลย
ใช
ไม่มีแรงเลยก็แรงเป็นศูนย์
่ ใช
หรืออาจจะมีแรงก็ได้แต่ว่าก็รวมแล้วก็เป็นใครอยู่ดีฮะ
่ รวมแล้วก็เป็นศูนย์
เป็นศูนย์อยู่ดีอันนี้คือกฎข้อหนึ่งของนิวตันอ๋อ
อ่า ถูกต้องหรือ มันมีกรณีที่เคลื่อนที่ด้วยนะน้องแม็ก
ยังไงครับพี่โต้ง
แบบสมมุติถ้าเคลื่อนที่บางคนอาจจะมองว่ากฎข้อนี้นะคะซิกมาเป็นศูนย์แสดงว่ามันไม่มีการเคลื่อนที่แต่จริงๆน้องแม็กลองนึกดีๆมันมีการเคลื่อนที่อย่างหนึ่งนะครับที่มันจะแบบเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่คงที่
อะไรคงที่อ่ะเป็นการเคลื่อนที่ที่มีอะไรคงที่
ใช่
ความเร็วเหรอครับพี่โต้ง
เฮ้ยเก่งมากเลยค่ะ
เฮ้ ย
ของรางวัล
สอบผ่านมาเนี่ยสอบผ่านมาเนี่ยอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ของรางวัลคือไปดูหนังกับพี่คืนนี้รอบเที่ยงคืนนะ
อืมฮะครับผมครับแบบว่าเหมาโรงหนังเอ้ยนะ
เขินจังเลยค่ะโอเคนะคะ
ครับผม อ่าฮะ
ก็คือแรงข้อนี้ก็คือนอกจากจะหยุดนิ่งแล้วนะครับก็ยังจะมีลักษณะของการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่คงที่
ความเร็วที่คงที่
อ่า
อ๋อแต่ว่าที่แม็กเข้าใจมาก่อนนะถ้าพี่โต้งไม่บอกก็คือแม็กนึกว่าถ้าแรงรวมเป็นศูนย์เนี่ยคำว่าแรงรวมเป็นศูนย์นึกว่ายังไงก็ต้องอยู่นิ่งนะแต่ว่าเป็นเคลื่อนที่ก็ได้ด้วยเหรอครับอ๋อแต่ต้องเป็นการเคลื่อนที่ที่ความเร็วทำไมนะฮะ
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่ ความเร็วคงที่
ความเร็วคงที่ก็คือไม่เร็วขึ้น
อืม ไม่เร็วขึ้น
ไม่ช้าลง
ใช่
ไม่เปลี่ยนทิศ
ใช
อ๋อก็คือต้องอยู่แบบเดิมไปนะฮะอ๋อแต่ฟังดูแล้วกฎข้อหนึ่งของนิวตันที่พี่โต้งพูดมามันก็ไม่ยากเลยเนอะ
่ ถูกต้อง มัน ใช่
อืมนะฮะโอ้
อันนี้คือกฎข้อข้อแรกที่น้องแม็กต้องทำความเข้าใจก่อน
ข้อแรกอ๋อ ก็เลยไม่ยาก
ใช่
แล้วข้อสองจะยากขึ้นไหมฮะ
ข้อสองนี้เริ่มยากขึ้นแล้วข้อสองจะเริ่มมีความเร็ว
ฮะ มีความเร็วอืม
ความเร็วที่เพิ่มขึ้นและความเร็วที่ลดลง
อ่ะถ้าพี่โต้งพูดว่าความเร็วที่เพิ่มขึ้นกับความเร็วที่ลดลงก็แสดงว่าไม่เหมือนกับกฎข้อหนึ่งเพราะกฎข้อหนึ่งพี่โต้งเพิ่งจะพูดไปเมื่อกี้นี้เองว่าน้องแม็กมันจะต้องความเร็วคงที่ต้องไม่เร็วขึ้นต้องไม่ช้าลงแต่กฎข้อสองเนี่ยพี่โต้งกำลังจะพูดว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้เร็วขึ้นได้
อ่าฮะ ใช่ อืม ใช่ อือหือ ถูกต้อง
แล้วก็ช้าลงได้โอ้เป็นยังไงครับพี่โต้งครับ
ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่นลองนึกภาพการขับรถ
ครับ
ถ้าน้องแม็กอยากจะเร่งเครื่องคำว่าเร่งเครื่องแสดงว่าน้องแม็กต้องเพิ่มอะไรคะ
อืม เพิ่มความเร็วเลยจังหวะจะแซง
อ่าใช
คันหน้าขับช้าแซงไปดูหน้าเป็นคนต้องแซงไปดูหน้าเขา
่ ใช่ ใช่ อ่าแสดงว่า
<laughs> ไหนดูดิดูดิ
แสดงว่าเราต้องเร่งมีความเร่งก็คือเราเพิ่ม
เพิ่มความเร็วอ่า
ความเร็วอ่าในขณะเดียวกันน้องแม็กกำลังขับรถอยู่แล้วมีสุนัขผ่านหน้า
แบ็คก็ต้องเหยียบเหยียบอันนี้เลยฮะก็ต้องเหยียบเบรกต้องอ่ะคนมีความต้องเหยียบเบรกอ่าฮะอ่า
รถคันนั้น อ่า อืมแสดงว่าความเร่งที่เกิดขึ้นสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งกรณีที่เราเพิ่มความเร็ว
ครับผม
แล้วก็
แล้วก็ลดความเร็ว
ลด ลดความเร็ว
อ๋อทั้งเพิ่มความเร็วแล้วก็ลดความเร็วเนี่ยเขาเรียกว่าความเร็วเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ใช่ความเร็วความเร็วเปลี่ยนถ้าน้องแม็กนึกถึงการขับรถเมื่อกี้ใช่ไหมครับความเร็วที่เพิ่มขึ้นแสดงว่ามันคือความอะไร
ซึ่งก็ ครับ อืม ความเร่ง
อ่าถ้าความเร็วที่ลดลง
ก็มีอีกชื่อหนึ่งหรือเปล่าครับ
มีอีกชื่อหนึ่ง
หน้าความเบรก
เกือบแล้วมันช้าลง
ความช้าลง ง่ายๆเลย
เกือบแล้วน้องมา
อ่ะเฉลยเลยเพราะว่านี้พี่โต้งต้องติวแม็กอะความหน่วงอ๋อความหน่วงเร็วขึ้นเรียกว่ามีความเร่ง
ความหน่วงความหน่วงเราเรียกว่าความหน่วง โอเค
ช้าลงเรียกว่ามีความ
ความหน่วง
หน่วงแม็กขอจำก่อนเร็วขึ้นเรียกว่ามีความเร่งช้าลงคือมีความหน่วงซึ่งอันนี้มันไม่ใช่กฎข้อหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือ
มันคือกฎข้อไหนฮะ
กฎข้อที่สอง
กฎข้อที่สอง
กฎข้อที่สองคือซิกมา F เท่ากับมา
ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ
ใช่ครับ
ขอทีละตัวเลยไหมครับซิกมา F อันนี้รู้แล้วเพราะเมื่อกี้พี่โต้งสอนไปก็คือแรงรวมส่วน
ซิกมา F รู้แล้วอ่า
M ก็น่าจะมาจากคำว่ามวลอ๋อ
มวล อืม
M ก็คือมวล
มวล
มวลตัว
มวล
M โอเค
<laughs> มวลรู้นะเพราะว่าเกิดที่อีสานอ่ามวลมวล
อ่า อ๋อมวล อ๋อ โอเค งั้นเหลืออีกตัวหนึ่งพี่โต้งก็คือตัว
อือหือ
A ซึ่งมันก็คืออะไรครับ
ความเร่ง
ความเร่งใช่ไหมฮะ
acceleration ก็คือความเร่ง
อ๋อที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าก็คือเหยียบคันเร่งก็คือเร็วขึ้นอ่า
ใช่
โอเคกลายเป็นสูตรขออีกทีหนึ่งฮะสูตรคืออะไรนะฮะ
ใช่ก็มี ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ
ซิกมา
นะครับ
F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F คือแรงรวม
ใช่
M คือขออีกรอบครับ
M คือมวลนะฮะ
อ๋อมวลแล้วก็
A ก็คือความเร่ง
A ก็คือความเร่งเออความเร่งกับความเร็วเนี่ยมันคล้ายๆกันนะหน่วยมันต้องใช่ไหมโอ้
อืม อ่าถ้าสมมติเป็นความเร็วหน่วยจะเป็นเมตร per sec
เมตร per sec อ๋อเมตร
เมตร per second อ่า
per second เมตรต่อวินาทีอย่างนี้เหรอครับอืมอ่ะแล้วความเร่งก็เร่งกับเร็วก็คล้ายๆกันนะก็คงเป็นหน่วยเดียวกัน
ใช่ใช่เมตรต่อวินาที ไม่ใช่น้องแม็กความเร่งเนี่ยหน่วยจะเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะฮะ
อ๋อต้องมีกำลังสองโอ้แต่มันคล้ายกัน่มากนี่ในห้องสอบอาจารย์อาจจะหลอกเราได้นะพี่โต้งอืมนะฮะ
ใช คล้ายกันใช่ใช่ใช่แล้วก็ต้องระวังเรื่องต้องระวังเรื่องของเวกเตอร์สเกลาด้วยเพราะว่าในเรื่อง
เวกเตอร์สเกลา
ความเร็ว มันจะเป็นปริมาณอะไรน้องแม็ก
ความเร็ว ความเร็วปริมาณเวกเตอร์
ถูกต้อง
อ่า
ถ้าเป็นปริถ้าเป็นปริมาณสเกลาจะเรียกว่า
อะไรนะอัดอัดอะไรสักอย่างอะอัตราเร็วอัตราเร็วอ่าอัตราเร็วครับผม
อ่าอัตราเร็วอัตราเร็วใช่เพราะว่าอ่ะความเร่งเนี่ยมันเป็นปริมาณเวกเตอร์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
ความเร่งจะหาได้ก็ต้องได้มาจากปริมาณเวกเตอร์เหมือนกันดังนั้นความเร่งก็เลยจะมาจาก
ครับอืม เวกเตอร์ก็ต้องความเร็ว
ถูกต้องความเร็วส่วนด้วยเวลา
อ่า อ๋อโอเคครับผม
อ่ะก็ต้องระวังหน่วยตัวนี้ด้วยครับ
อ๋อเพราะความเร็วมันมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที
ใช่
ความเร่งต้องเอาเวลาไปหารความเร็วอีกรอบหนึ่งก็เลยกลายเป็นวินาทียกกำลังสอง
ใช่ใช่ ถูกต้องอ่าเก่งมาก
อ่าโอเคครับเข้าใจแล้วฮะ มันก็คือซิกมา F เท่ากับ A อันนี้เป็นสูตรหลักของเขาเลยไหมครับเนี่ยในกฎข้อสอง
ใช่ครับซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นี่คือสูตรหลัก
ครับผมอืม
ของการเคลื่อนที่แบบนิวตันในข้อที่สอง
ครับผมแต่ฟังดูแล้วที่พี่โต้งเล่ามากฎข้อหนึ่งกับกฎข้อสองก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนอะ
ใช่
ใช่ไหมกฎข้อหนึ่งคือถ้ารวมแล้วมันเป็นศูนย์มันก็อยู่นิ่งกับอะไรนะความเร็วคงที่ความเร็วคงที่แต่ถ้าเกิดรวมแล้วไม่เป็นศูนย์ก็มีความเร่งใช่ไหมครับแค่นี้เองอ๋อแสดงว่าพอกฎข้อหนึ่งข้อสองไม่น่ายากกฎข้อสามก็น่าจะไม่ยากอะแม็กว่า
ใช่ใช่ใช่ อืม ความเร็วคงที่ มีความเร่งขึ้นมา อืม ใช่
ยังไงครับพี่โต้งครับ
กฎข้อที่สามนะครับถ้าที่จำกันง่ายๆนะครับก็คือ action เท่ากับ reaction
Action เท่ากับโอ้ภาษาไทยอ่ะไม่ได้หรอภาษาอังกฤษไม่ไหวอ่ะ
<laughs> แรงกิริยา
แรงกริยา
เท่ากับแรงปฏิกิริยา
เท่ากับแรงปฏิกิริยานะฮะอืม
ใช่ยกยกตัวอย่างง่ายๆ
ขอเลยครับ
เหมือนเราแบบ เรากำลัง ทุบโต๊ะ
อ่ะ
อ่า
อืม
เราทุบโต๊ะแรงเท่าไหร่
ปัง
มันก็หมายความว่าโต๊ะก็จะมีแรงกระทำกับเรามากเท่านั้น
โต๊ะก็จะทำกับเรามากหมายความว่าที่พอแม็กมือโดนโต๊ะปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่แค่มือโดนโต๊ะอย่างเดียว
อืม ถูกต้อง
แต่โต๊ะเองก็โดนมือด้วยอ๋อแล้วถ้าเกิดแม็กยิ่งตีแรงเท่าไหร่
ใช่
โต๊ะก็ยิ่ง
ตีแรง
ตีกลับ
อ่ะให้แรงปฏิกิริยากลับมา มากเท่านั้น
ให้แรงปฏิกิริยากลับมาซึ่งมันจะเท่ากันเลยใช่ไหมฮะอ๋ออ่ะงั้นอันนี้สิบนิวตันเออก็ไม่ค่อยเจ็บ
ใช่ใช่ใช่ครับ โต๊ะ ใช่โต๊ะก็ทำกับเราสิบนิวตัน
แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดอยากจะลองสักหนึ่งพัน พี่โต้งช่วยทำให้ทุกคนดูหน่อยฮะ
<laughs> ต้อง จริงเหรอ
หนึ่งพัน
ทำไมใจพี่ตีแบบ
<laughs> ล้อเล่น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 
<laughs> หนึ่งพันนิวตันอ่าโอเค
อยากอยากเห็นอยากเห็นคนมือแตก <laughs> นะ action กับ reaction โอ้จบง่ายๆเลยนะพี่โต้ง
ใช่ใช่
มันมีอะไรต้องระวังระเวิงไหมเรื่องนี้ action กับ reaction น่ะ
คือหนึ่งเลยก็คือเรื่องทิศทาง
เรื่องของทิศทาง
อ่าเราก็ต้องระวังทิศทาง
มันมีทิศทางทางเดียวกันหรือสวนทางกันเนี่ย
ทางส่วนทางกัน
สวนทางกันอื
ใช่ยกตัวอย่างเช่นน้องแม็ก
ม ครับ
เตะบอล
มา
อ่าน้องแม็กแบบเฮ้ยวันนี้โมโหจังเลย
ไม่ชอบเตะบอลได้ไหมวอลเลย์บอล
อ่า วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลใช่ขอเป็นวอลเลย์บอลใช่
<laughs> จริงเหรอ อ่า
เฮ้ย
กระโดดตบอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยอย่างนี้เลย
ใช่แต่ตบแรงเท่าไหร่สะท้อนหาเราแรงเท่านั้นนะ
ใช่ ก็ยิ่งเจ็บมือจำไม่ได้ว่าเรียนมต้นหรือมปลายอ่ะวอลเลย์บอลอ่ะ
อืม
อาจารย์ให้ทำอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วตรงนี้มันจะมันจะมันจะแดง
เป็นห่อเลือดไปหมด
มันจะห่อเลือดใช่
อ๋อ
แล้วยิ่งแบบคนไหนบ้าพลังนะ ใช่ไหมโอ้แล้วแบบเราแบบผิวบางๆก็แบบแดงแต่ใช่ผิวบางๆเฮ้ย
ผิวบางๆโอเค สำหรับสำหรับพี่ชอบมากวอลเลย์บอล
อืมนะฮะ
ใช่ action แล้วกับ reaction อันนี้ก็ต้องต้องระวังดีๆนะคะในหน่วยในหน่วยของแบบทิศทางในเรื่องของทิศทาง
ครับผม ครับ ในเรื่องของทิศทางมันก็จะต้องสวนทางกันเช่นถ้าเกิดแม็กออกแรงทางขวา
ใช่ อืม อือหือ
reaction ก็จะต้องไปทาง
ทางซ้าย
สวนทางกันเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่
โอเคโอ้แต่ว่าพี่ต้องฟังดูแล้วกฎสามข้อของนิวตันดูแล้วไม่ยากขอสรุปอีกหนึ่งรอบว่าแม็กเข้าใจถูกไหมกฎข้อหนึ่งก็คือแรงรวมเป็นเอ่อ
ใช่ อือหือ อือหือ ซิกมา F เท่ากับศูนย์
เท่ากับศูนย์นะฮะวัตถุก็จะอยู่นิ่งแต่ว่าพี่โต้งเน้นว่านอกจากอยู่นิ่งแล้วมันยังมี
อืม อยู่นิ่ง ยังมีเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่
เคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่คงที่ความเร็วที่คงที่แต่ทีนี้พอเป็นกฎข้อสองปุ๊บก็ตรงข้ามกับกฎข้อหนึ่งเลย
ใช่ครับ
ก็คือยังไงนะกฎข้อสอง
ซิกมา F เท่ากับ ma คือเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง
เท่ากับเอ็มเอ อืมคราวนี้เนี่ยแรงมันหักล้างกันไม่ใช่ศูนย์ละก็เลยเกิดเป็นความเร่ง
อ่า ใช่ ใช่
นะฮะตัว M คืออะไรนะครับอีกรอบหนึ่ง
มวล
มวลขอตรงประเด็นสำคัญนี้ได้ไหมฮะ
เรื่องมวลเหรอ
มวลเนี่ยโอ้ตรงเรื่องมวลืเนี่ยฮะพี่โต้งครับ
อ ม เรื่องมวลกับน้ำหนักอ่าถ้าสมมติน้องแม็กชั่งน้ำหนัก ไปชั่งน้ำหนักใช่ไหมครับ
อ่า
น้องน้องแม็กคิดว่าน้ำหนักที่ปรากฏขึ้นเนี่ยอะไรที่มันมีผลกับ อะไรที่มันมีผลกับน้ำหนักของเรา
ที่เราไปชั่งใช่ไหมครับ
ใช่
ก็อันดับแรกเลยก็ตัวเรา
อ่ะโอเค
แล้วก็บางทีเราก็แบบไปขยงขยับเหยียบเหยียบหนักๆกระโดดกระโดด
อ่า
อ่าเวลาเคยเห็นเครื่องชั่งตามหน้าหน้าร้านสะดวกซื้อในในปั๊มน้ำมันไหมเขาจะมีให้หยอดอ่ะนะชอบไปขย่มตอนเด็กๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ ไป จริงเหรอฮะ
<laughs> ให้พังให้พังใช่ <laughs> เป็นคนอย่างนั้น
ไม่ดีนะคะน้องๆ <laughs> อ่ะแสดงว่าอ่ะตัวน้องแม็กเนี่ย
ครับ
ก็จะมีอะไรบางอย่างที่คงเดิม
อ่าที่คงเดิม
ไม่ว่าน้องแม็กจะไปอยู่ที่ไหนคือตัวของน้องแม็กก็
อืม
ก็ยังจะเป็นตัวของน้องแม็กก็ยังคงเดิมถูกไหมคะไม่ว่าน้องแม็กจะอยู่บนโลกหรือว่าอยู่บนดาวอังคาร
ก็คือ อ่าฮะครับ ใช่ใช่ใช่นี่ไงนี่คนเดิม
อยู่บนดาวพฤหัสใช่น้องแม็กก็ยังก็ยังเป็นตัวน้องแม็กเหมือนเดิมแต่มันจะมีสิ่งที่เปลี่ยนไป
ครับผม นั่นก็คือดาวไง
นั่นก็คือใช่ดาวที่เราอยู่เปลี่ยนไป
ใช่
ซึ่งแต่ละดาวก็จะมีอะไรที่ไม่เท่ากัน
อืม ไม่รู้อะอะไรอะขนาดขนาดของดาว
เออยกตัวอย่างเช่น อ่าโอเคยกตัวอย่างเช่นเวลาน้องแม็กเห็นอ่านาซา
อ่า
เขาไปดวงจันทร์ใช่ไหมคะนาซาไปดวงจันทร์เนี่ยเขาจะต้องใส่ชุดอะไรบางอย่างเพื่อ
อืมครับ ชุดแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยนักบินอว่กาศ
ใช อ่านักบินอวกาศแล้วเวลาการเคลื่อนที่ของเขาก็จะเนิบนาบอืม
อืม เคยเห็น ที่เขาไปถ่ายตอนนู้นด้วยนะเนี่ยที่แบบเวลาเดินมันเดินอย่างปุ๊บ
ใช
เขาเขาแบบข่ยับขานิดเดียวแล้วตัวเขาลอยขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ
อ่า
อื มฮะ
แสดงว่าสิ่งที่ต่างก็คือแรง
อ๋อที่ที่ดูแบบขยับแบบชิวๆนี่เพราะว่าแรงแรงน้อยอืม
ใช่แรงดึงดูดใช่ใช่ใช่แรงดึงดูดของโลกเรา
เพราะฉะนั้นพี่โต้งเราจะบอกว่าไอ้ที่คงที่ก็คือตัวเรา
ถูกต้อง
แต่ว่าแรงดึงดูดที่กระทำเนี่ยมันเปลี่ยนไป
ถูกต้อง
แล้วไอ้ที่ตัวเราคงที่นี่หมายถึงมวลหรือน้ำหนักคงที่ครับ
มวล
มวลคงที่
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คงที่เสมอเลยเราจะเรียกว่ามวลนั่นเองนะครับ
อ๋อ อ๋อ ตรงนี้สำคัญมากนะฮะ สิ่งที่คงที่เสมอเลยก็คือมวล
ใช่
มวลไม่ได้เปลี่ยนเนอะใช่ไหมครับ
ใช่มวลไม่ได้เปลี่ยนมวลคงที่
อ๋อ แสดงว่าอยู่บนโลกเนี่ย ถ้าสมมติว่าจับดูแล้ว เฮ้ย แม็กมีมวล สี่สิบเก้ากิโลกรัมนะฮะ
อือหือ
มวล สี่สิบเก้า อยู่บนดวงจันทร์ก็
สี่สิบเก้ากิโลกรัมเหมือนกัน
อยู่ที่ดาวอังคารก็
สี่สิบเก้ากิโลกรัม
ทำไมยิ้มเหมือนไม่ค่อยเชื่อ ทำไมทำอย่างนี้
<laughs> โอ้ย
ทำไม ทำไมไม่เก็บอาการ
น้องแม็กหุ่นดีกว่าพี่เยอะนะคะ
ทำไมไม่เก็บอาการ <laughs> สี่สิบเก้า
ถ้าเป็นน้ำหนักน้ำหนักแม็กสี่สิบเก้ากลับกันก็คือน้ำหนักพี่
<laughs> ทีนี้แล้วทีนี้พอผูแม็กมีมวล
<laughs> เออ
สี่สิบเก้า กิโลกรัมบนโลกแล้วน้ำหนักของแม็กบนโลกมันเป็นเท่าไหร่ฮะ
น้ำหนักเราต้องว่าด้วยแรงดึงดูดของโลกเพิ่มเข้าไปด้วยเพราะว่าแรงดึงดูดของโลกถ้าจะประมาณที่เราใช้ก็ประมาณ
ครับ อืม
เก้าจุดแปด หรือสิบ
อ๋อหรือสิบโอ้ยแม็กขอสิบเพราะว่า
อ่า
เก้าจุดแปดเดี๋ยวยาก ไม่ไหว
<laughs> น้องแม็กก็คูณเข้าไป
ไม่ไหว ก็คือคูณเข้าไป
ใช่เราก็จะได้น้ำหนัก
แต่ว่าเอา สี่สิบเก้า ตั้งเลยแล้วก็คูณสิบ
ใช่ครับ คูณด้วยสิบเข้าไป
ถ้าเลขง่ายขนาดนี้ ขอกระดาษทดเลยฮะ <laughs> สี่สิบเก้าคูณสิบ
สี่สิบเก้าคูณสิบ
ให้พี่โต้งโชว์การคิดเลขดีกว่าคิดเลขช้าโกรธเลยนะ
อ่า
มวล สี่สิบเก้า คูณสิบเป็น
สี่ร้อยเก้าสิบ <laughs> กำลังแกล้งว่าจะเอ้ยจะตอบผิดดีไหมอ่าโอเคสี่ร้อยเก้าสิบนิวตัน
ทำไมสะอึกล่ะทำไมสะอึกกับเลขแค่นี้ อ๋อ โอเค อ่าโอเคเอาสมมติเอาเอาเอามวลจริงของแม็กเอาเรื่องนี่เรื่องลี้ลับเลยเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม
อืม อืม
ก็ต้องมีน้ำหนัก
สี่เจ็ดร้อย
เอาผิด
เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหมครับแล้วทีนี้เมื่อกี้มาบอกว่าแม็กมีมวลเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมอันนี้มวลเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมกิโลกรัมอันนี้ถูกไหมครับ
ถูกต้องหน่วยหน่วยถูกต้อง
อ๋อแต่พอเป็นน้ำหนักน้ำหนักยังเป็นกิโลกรัมอยู่ไหมฮะหรือยังไงฮะ
อ่าน้ำหนักด้วยความที่เราคูณด้วยแรงดึงดูดของโลกเข้าไปใช่ไหมครับน้ำหนักของเราก็จะเป็นนิวตัน
ครับ นิวตันอ๋ออย่างนี้โหแสดงว่าที่แม็กไปตลาดบอกป้าป้าซื้อซื้อส้มห้าโลนี่คือ
อืม
ถ้าป้าเรียน
<laughs> ถ้าเรียนวิทย์มา
วิทย์มาป้าเอาตาตาช่างฟาด
ใช่คุณป้าเขาก็อาจจะกดเรา
อ๋อก็อาจจะโกรธเบาแบบนะแต่ว่าป้าก็ตีเบอร์เบลอไปนะฮะ
อ่า ใช่ใช่เพราะว่าถ้าให้สรุปสูตรของน้ำหนักแล้ว
ครับขอสูตรเลยครับ
เราก็มักจะท่องจำกันว่า W เท่ากับ
มา
M คูณด้วย G
เอ็ม จี นะครับ W หุย
อ่า
มีตัว G โผล่ขึ้นมา
อืม
W น่าจะเป็น weight น้ำหนักส่วน
ใช่
M เนี่ยพี่โต้งสอนมาละก็คือมวลตัว
มวล
G นี่ขอขยายความเพิ่มเลยครับ
อ่า พูดชื่อ G เต็มๆเขาเรียกว่าความเร่ง
ครับ
เข้าสู่ศูนย์กลางโลก
โอ้
อ่าความความเร่งเนื่องจากแรงดึงดูดของโลก
อ่าฮะ ความเร่งที่เกิดจากแรงดึงดูดคือโลกมาดูดเราแล้วเกิดความเร่งอ่า
ดึงดูดของโลก ถูกต้องอ่าเขาก็
ฮะ และตกลงแล้ว เก้าจุดแปด กับ สิบ นี่ก็ประมาณได้เลยนะพี่โต้งโง่แล้วพี่โต้งเอาจริงๆชอบอะไร
ใช่ใช่ใช่ประมาณได้ ชอบสิบครับ
<laughs> ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
<laughs> คิดง่ายไงน้องแม็กเออคิดง่าย
อ๋อคิดง่ายไงเออคิดง่ายแต่เมื่อกี้ยังแบบตอบปุ๊บเออคิดง่ายแต่ลิ้น
<laughs> ใช่เออนั่นแหละ
ฮะพี่โต้งโอเคก็ได้ละแล้วทีนี้ต่อเลยได้ไหมพี่โต้งครับทีนี้พี่โต้งบอกว่ามันมีมวลกับน้ำหนักที่แตกต่างกันแล้วเนี่ยแล้ว
อือหืออือหือ
มันมีแรงอะไรอีกบ้างที่แม่ต้องรู้จักก่อนไปเข้าห้องสอบครับเนี่ย
อ่าแรง
อืม
ที่สัมผัส
ครับ
กับแรงที่ไม่สัมผัส
แรงสัมผัสกับแรงไม่สัมผัส
แรงสัมผัสกับแรงไม่สัมผัสอ่าเวลาเวลาแรงสัมผัสน้องแม็กนึกถึงอะไรเวลาแรงสัมผัสอ่ะ
อืม
อ่า
โอ้ยเจ้าฮิปโปน้อย
มี มีการจับมีการสัมผัสที่พื้นผิวเกิดขึ้นเราเรียกว่าแรงสัมผัส
อ่า ใช่ครับใช่นี่ไงนี่ไง แรงสัมผัสครับ
อ่าน้องแม็กลองนึกถึงแรงซิที่ว่า มันมีแรงอะไรบ้างที่เป็นแรงสัมผัสพี่ยกตัวอย่างเช่นแรงดึงอ่ะดึงฮิปโปจ้าดึงฮิปโปอ่ะ
แรงดึง อ่ะดึง อ่าดึงฮิปโปอันนี้ก็ต้องสัมผัสนะ
ถือว่าเป็นสัมผัส
นะฮะครับผมแรงดึง
มีอะไรอีก
อ่ะถ้ามีดึงก็ต้องมีดัน ถ้ามีดึงก็ต้องมีแรงดัน
แรง อ่า
อ่า จบครบ ได้แค่นี้ <laughs> ได้แค่นี้รอพี่โต้งบอกต่อ
มี มีหลายอย่างเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะแรงผลักอย่างเงี้ยก็ได
อ่ะฮะ อ่าแร้งผลักครับผม
แรงผลักซึ่งทำให้เกิดความเร่งอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับอืม
แล้วก็ส่วนที่มันไม่มีการสัมผัสเนี่ย
ครับ
อ่ะก็มักจะเป็นแรงที่แบบสามารถนึกง่ายๆเหมือนสามารถแผ่รังสีออกไปได้ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในโลกหรือว่าอยู่นอกโลกอย่างเงี้ยนะคะ
อืม เอาแปลว่าพี่โต้งบอกว่ามันสามารถเกิดแรงได้โดยที่ไม่ต้องโดนกันเหรอ
ใช่ไม่ต้องถูกกันไม่ต้องเจอกัน
อื ม ไอแรงประเภทนี้มันมีอะไรบ้างครับพี่โต้ง
อ่ายกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าให้นึกภาพแต่ก็นึกมันนึกภาพยาก
มานึกมาเลยแม็กอยากนึก
อ่าในห้องนี้ก็จะมีไฟ
ครับผมใช่ใช่ใช่
ไฟฟ้าใช่ไหมครับ ไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นแรงที่แบบไม่สัมผัส
อืมอ๋อ
อืมเพราะว่าไฟฟ้าเกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน
ครับผม
ถูกไหมครับจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคือ มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสัมผัสอะไร คือมันเคลื่อนที่
อืมครับ
ในอ่าในคุณสมบัติของมัน
ครับ
เป็นแรงไฟฟ้า
อ๋อ
แรงแม่เหล็ก
ครับแรงแม่
อ่าเป็นแรงแม่เหล็ก
แรงแม่เหล็กเนี่ยถ้าตอนประถมเรียนมามันมีแท่งแม่เหล็ก
อืม
แท่งแม่เหล็กหนึ่งแท่งต้องมีขั้วเหนือกับขั้วใต้
อ่า
อ่าใช่ไหมฮะ
ใช่ น้องแม็กสามารถวางไว้ปุ๊บ เขาจะเกิดเส้นแรงที่กระทำต่อกัน
อ๋อมันจะมีเส้นแรงพุ่งออกมา
ใช่ใช่ใช่อ่าเหมือนที่เราเคยเรียนรู้กันว่าเหนือพุ่งอะไรนะเหนือพุ่งออก
อ่าครับผม สนอ่าสนามแม่เหล็กใช่ไหมฮะพุ่งออกจากขั้วเหนืออ่า
อ่าใช่ ใช่แล้วก็พุ่งเข้าขั้วใต้
พุ่งเข้าขั้วใต้
ใช่คือเราวางไว้ใกล้กันคือเราก็จะสามารถเห็นเส้นแนวแรงได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอาแม่เหล็กมาสัมผัสกัน
ครับผม อ๋อแท่งแม่เหล็กสองแท่งเนี่ยมันสามารถจะจะเกิดแรงได้โดยที่ไม่ต้องมาโดนกัน
ใช่ ใช่ใช่
ตอนเป็นเด็กอยากรู้ว่าทันไหม
เอามาผลักกันใช่ไหม
นี่เพื่อนเพื่อนจะเพื่อนจะเอาอันหนึ่งวางบนโต๊ะ
<laughs> อ
แล้วก็จะเรียกคนมาดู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 แม่เหล็กอันหนึ่งบนโต๊ะดูดูดูแล้วแม่เหล็กเคลื่อนที่เอง
ืม อืม อืม
แม่เหล็กเคลื่อนที่เองบนโต๊ะเลยแต่ว่าแขนเพื่อนมันแบบ
โดยโต๊ะ
<laughs> เอออุ้ยแต่แม่เหล็กสองอันไม่โดนกันนะเพราะอันนึงมันอยู่ข้างบนใช่ไหมอีกอันนึงอยู่ข้างล่าง
<laughs> เออ อืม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  อ
แล้วมันมันมีมันืมีโต๊ะคั่นอยู่พี่โต้งเล่นหรือเปล่า
ม อืม ก็คือเอามาแกล้งเพื่อน
พี่โต้งก็คือคนที่นั่งเรียกเพื่อนมาดูแม็กรู้เลยดูแล้วน่าจะใช่
<laughs> ไม่ใช่พี่เป็นคนเรียบตอนเด็กเป็นคนเรียบร้อยนะคะ
<laughs> นะฮะ หรอ <laughs> มีแรงเมื่อกี้พี่โต้งบอกมีแรงไฟฟ้า
อ่า
แรงไฟฟ้าถ้าเป็นประจุบวกกับบวกลบกับลบมันมีแรงยังไงบ้างครับพี่โต้ง
ก็ถ้าเป็นอ่าประจุต่างกัน
ครับประจุต่างกัน
เขาจะดึงดูดกัน
ต่างกันก็คือลบกับบวก
ใช่
ดึงดูดกัน
เขาจะดึงดูดกัน
โอ้โห ลบกับบวกดึงดูดกันโอ้ถ้าเข้าสอบถามแล้วบวกกับลบล่ะครับอันนี้ยากเลยนะคะเนี่ย
อืมอืม มันมันมันก็เหมือนกรณีแรกค่ะน้องแม่
<laughs> เอาเหมือนเหรอโอเค
<laughs> ประจุต่างกันก็คือดูดกัน
ประจุต่างกันต้องเกิดแรงดึงดูดกันครับแล้วก็
ใช่ ถ้าประจุเหมือนกันก็เกิดแรงผลักกัน
อ๋อประจุเหมือนกันก็เกิดแรงผลักกันนะฮะบวกกับบวกผลักกันนะฮะลบกับลบผลักกันนะครับแล้วมันจะไปเหมือนกับขั้วแม่เหล็กด้วยไหมพี่โต้ง
อื ม คล้าย
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นขั้วแม่เหล็กเขาไม่เรียกบวกลบเนอะนะฮะ
คล้าย ใช่เขาเรียกเหนือใต้
เหนือกับใต้นะครับเหนือกับใต้อันนี้แรงเกิดยังไงบ้างครับ
อืม อ่าโดยทั่วไปนะครับแรงแม่เหล็กจะพุ่งออกจากทิศเหนือ
ครับ
แล้วก็พุ่งเข้าทิศใต้
อ่าถ้าเราเอาขั้วเหนือกับขั้วเหนือมาจ่อกันก็น่าจะเป็นแรง
อ่า แรงผลัก
ที่ผลักกันใช่ไหมฮะอ๋ออย่างนี้มันแสดงว่าผมก็ก๊อปปี้เรื่องไฟฟ้ามาเลยสิ
อืม ใช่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 
ใช่ไหมบวกกับบวกผลักกันนะฮะอันนี้ก็เหนือกับเหนือผลักกัน นะก็ใต้กับใต้ก็ต้อง
ใช่ ก็ต้องผลักกันเหมือนกันอืม
ผลักกันงั้นก็สุดท้ายถ้าจะให้ดูดก็ต้องเป็นยังไงฮะ
เป็นคู่ที่ต่างกันอืม
อ๋อ โอเคอันนี้ไม่สัมผัสใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อืมครับพี่โต้ง
นี่แหละครับก็คือแรง
ครับแล้วแรงที่ไม่สัมผัสกันน่ะมันมีมันมีอีกอันหนึ่งก็เป็นแรงโน้มถ่วงไหมครับพี่โต้ง
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับผมอืม
ก็คือมันเกิดจากแรงดึงดูดของโลกเรา
ครับ
นั่นเองนะคะ
นะฮะทั้งหมดนี้นี่เรื่องแรงนี้มีหน่วยเป็นอะไรครับพี่โต้ง
อืม แรงจะมีหน่วยเป็นนิวตัน
อ๋อเป็นนิวตันนะฮะขอจดไว้เลยเพราะว่า
แรงจะเป็นหน่วยเป็นนิวตัน
โอ้แรงเป็นหน่วยอื่นไม่ได้เหรอแรงเป็นหน่วยแบบ
แรง
หน่วยแบบเบื่อนิวตันแล้วอะเอาแบบแรงเป็นหน่วยไอน์สไตน์ได้ไหมมีไหม แรงเป็นหน่วยแม็กโงแม็กแม็กได้ไหม
ได้
ตั้งเองไปตั้งเองไปตั้งเองไปตั้งเอง
ในอนาคตถ้าน้องแม็กมีทฤษฎีก็อาจจะได้
นะฮะ เคยคิดเรื่องนี้สนใจเรื่องลี้ลับ
<laughs> ทฤษฎีแม็กอ่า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 
แบบว่าความเฮี้ยนของวิญญาณ
อันนี้จริงเหรอคะ
ใช่แบบคำนวณจากวันเดือนปี
อ๋อ อื
อุณหภูมิที่เสียชีวิต
ม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ความเฮี้ยน
พี่เริ่มกลัวแล้วนะคะ
<laughs> หน่วยของความเฮี้ยนก็เป็น
พี่เริ่มกลัวแล้วนะคะอ่า
หน่วยของความเฮี้ยนอ่ะพี่โต้งเดาหน่วยของความเฮี้ยนต้องเป็นอะไร
หน่วยของความเฮี้ยนเหรอ
ใช่ต้องเป็น
ถ้าสมมติวิญญาณเป็นเฮิร์สอันนี้เราให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เหรอคะ
อ่ะ
<laughs> ถ้าสมมติเราวัดหลายๆอย่างเป็นคลื่นน่าจะเป็นเฮิร์ตซ์
อ๋อเป็นเฮิร์สหรือไม่แม็กเป็นคนคิดใช่ไหมเพราะ
เป็นแม็กซ์
ไม่ได้ต้องสืบสานนามสกุลแม็กเป็นโง่หน่วยเป็นโง่เฮียนเจ็ดโง่ใช่
อ๋อ จริงเหรอ เอา
<laughs> อ่าเพราะทุกพี่ต้องตกลงแล้วทุกแรงก็คือต้องมีหน่วยเป็น
<laughs> อ่าอ่าอ่า นิวตันนิวตัน
อ๋อเพราะว่าเราก็ต้องให้เกียรติท่านเนอะนะฮะเป็นรูปที่พี่โต้งก็เทิดทูนท่านนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่กราบไหว้เช้าเย็น
<laughs> กราบไหว้เช้าเย็นบูชา
จริงๆจริงๆจริงๆแล้วถ้าจะให้แบบ เรียกว่า ตั้งแต่ทฤษฎีเป็นต้นมามันก็จะเริ่มมาจากแรงโน้มถ่วง
ครับ อ๋อ
มาจากนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง
อ่ะฮะ
ที่อ่า
ขอฟังประวัติเขา
อ่าน้องแม็กอาจจะเคยได้ยินเรื่อง Apple
ครับผมใช่ใช่
ใช่ไหมคะที่แบบอยู่ๆ Apple ตกลงมาใส่ท่านผู้นั้นอ่าแล้วก็แบบทำให้ท่านแบบคิดค้นเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกได้
อ่าใช่ครับ อ่าที่ท่านไปนั่งใต้ต้นแอปเปิลไงเออ
ใช่ ถ้ามาอยู่เมืองไทย
ก็เป็นทุเรียน
ทุเรียน <laughs> แรงอาจจะเยอะ
<laughs> ท่านเซอร์ไอแซคนิวตันนะฮะอ่าโอเควันเดี๋ยววันนี้ขอสรุปวันนี้เนื้อหามันค่อนข้างเยอะครับขอพี่โต้งแบบสรุปให้ตอนจบนิดนึงครับว่าเราเราได้อะไรมาบ้างฮะเรามีกฎสามข้อแล้วก็มีแรงต่าง
แรงอาจจะเยอะขึ้นไอแซคนิวตันอืม อือหือ ในเรื่องของกฎนิวตันนะครับก็จะมีด้วยกัน สาม ข้อก็คือกฎข้อแรกนะครับซิกมา F เท่ากับศูนย์นะครับก็คือ
ๆครับ
มีแรงตรงข้ามกระทำกับวัตถุนะครับหรือว่า วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับกฎข้อที่สองนะครับซิกมา
อืม
F เท่ากับ เอ็ม เอ ก็คือวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง
อืม ครับ
กฎข้อที่สามนะครับ action เท่ากับ reaction
อ่าตีแรงโต๊ะก็ยิ่งเจ็บมือ่ครับผม
ใช ใช่ แล้วก็ในเรื่องของมวล
ครับ
ในเรื่องของน้ำหนัก
อ่ะอันนี้อันนี้ระวังมากๆเลยเพราะมันแตกต่างกัน
ใช่ อืมใช่ใช่
ฮะต่างกันยังไงขอสรุปอีกรอบหนึ่งครับมวลกับน้ำหนักหน่วยเป็นยังไงครับ
แล้วก็ มวล มวลคงที่เสมอแต่ว่าน้ำหนักจะเปลี่ยนไปตามแรงดึงดูดของโลกหรือว่าสูตร
อ่าฮะ อ่าว่าไปอยู่ดาวดวงไหน
W เท่ากับเอ็ม
อืมแล้วก็มาที่แรงสัมผัสกับไม่สัมผัสเมื่อกี้ตอนจบนะครับโอเคครับกฎของนิวตันนะครับทั้งสามข้อมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับทุกคนวันนี้ก็ได้ความรู้กันไปเต็มๆแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรมาติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
จี อ่าใช่ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้พี่โต้งได้มาสรุปความรู้ทั้งหมดในบทนี้ให้พวกเรานะคะเข้าใจกันแบบง่ายๆเลยนะครับเริ่มต้นจากกฎสามข้อของนิวตันครับกฎข้อหนึ่งแรงรวมเป็นศูนย์ซิกมา F หักล้างกันเกลี้ยงแบบนี้วัตถุจะต้องอยู่นิ่งๆแต่พี่โต้งเน้นว่าต้องมีความเร็วคงที่ก็ได้นะครับแต่เมื่อมีการเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วนะครับมีทั้งความเร่งแล้วก็ความหน่วงเนี่ยเกิดมาจากสูตรซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ อันนี้เป็นกฎข้อที่สองนะครับและกฎข้อสามเนี่ยฟังดูแล้วง่ายๆนะครับก็คือคำว่า action เท่ากับ reaction ภาษาไทยว่าไงนะ แรงกิริยากับแรงปฏิกิริยามีขนาดทำไมกันเท่ากัน และพี่โต้งก็เน้นว่าแต่ระวังด้วยมันต้องมีทิศตรงข้ามกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีแรงสัมผัสกับแรงไม่สัมผัสนะครับ สัมผัสก็ตรงๆเลยครับ แรงดึงแรงผลักแรงดันนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่สัมผัสมี สาม อย่างด้วยกันครับ หนึ่ง แรงโน้มถ่วง สอง แรงไฟฟ้า และ สาม แรงแม่เหล็ก และนี่ก็คือ My Map ของเราในวันนี้ครับแทมว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ แบบนี้ทุกคนสามารถทำคะแนนในห้องสอบกันได้แน่นอนนะครับ ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ